เมนูวันนี้เรามาทำปลานิลทอดผัดกะเพราครับ ก่อนจะไปสาระเมนูอาหารทำง่ายๆแล้วก็ทิปดีๆ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อว่าวันหน้ามีคลิปใหม่ๆจะได้เตือนกันด้วย เรามาเริ่มดูองค์ประกอบของปลานิลทอดผัดกะเพรากันเลยครับ เนื้อปลานิลนะครับ1ตัวล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว วันนี้เนื้อปลานิลนี้แล่ออกมาเป็นชิ้นบางๆหน่อยนะครับ ชิ้นเล็กๆ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราไปทอดแล้วมันก็จะได้เป็นชิ้นพอคำง่ายๆนะครับ ทุกทีจะแล่เป็นชิ้นใหญ่ๆก็ไว้กัดด้วย แต่ว่าวันนี้จะให้มันกรอบนิดนึงก็แล่เป็นชิ้นบางๆ เรามาดูองค์ประกอบที่ทำพริกกันครับ ทำง่ายๆนะครับ หลักๆเลยก็มีหอมแดงครับ ตรงนี้ผมใช้ประมาณสักช้อนโต๊ะกว่าๆนะครับ เดี๋ยวตำเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีพริกแดงชี้ฟ้านะครับ อีกประมาณสัก 4-5 เม็ด 3-4 เม็ด แล้วแต่ความชอบว่าชอบเผ็ดมากน้อยแค่ไหน แล้วก็กระเทียมครับ เช่นกันประมาณสักช้อนโต๊ะกว่าๆนะครับ ซึ่งทั้ง3อย่างนี้เดี๋ยวเราจะมาตำรวมกันในครกพวกนี้นะครับ จะได้ละเอียดนิดนึงก่อนที่จะไปผัด และในระหว่างผัดนะครับ เราก็จะปรุงรสด้วย น้ำตาลปี๊บครับ ประมาณสัก1ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำปลาอีกประมาณสัก1ช้อนโต๊ะคลุกเคล้ากันไปนะครับ อาจจะมีน้ำอีกสักนิดนึง น้ำเปล่า ถ้าหากว่าเวลาเราผัดเรียบร้อยแล้วมันแห้งเกินไปก็อาจจะเติมน้ำเข้าไปด้วยนะครับ หลังจากนั้นแน่ๆเลยก็คือ ใบกะเพราครับ ซึ่งใบกะเพรานี้เดี๋ยวเราจะเด็ดเฉพาะใบเท่านั้นนะครับ เลือกใบสวยๆ จะเป็นกะเพราแดงเนี่ยก็จะอร่อยยิ่งขึ้นเพราะใบกะเพราแดงจะหอม ถ้าเป็นกะเพราขาวก็อาจจะกลิ่นหอมสู้กะเพราแดงไม่ได้ ทุกครั้งครับก่อนทำเมนูปลาเนี่ยผมก็มักจะคลุกกับเกลือสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อที่ว่าลดความคาวของเนื้อปลาไประดับหนึ่งครับ แล้วคลุกแป้งอเนกประสงค์เพื่อเวลาทอดน้ำมันจะได้ไม่กระเด็นนะครับ สำหรับการคลุกเนื้อปลานะครับก็แล้วแต่เลยบางคนก็ชอบที่จะคลุกทีละชิ้นเลยทีเดียว เพื่อที่ว่าตัวแป้งจะได้ติดให้ทั่วของเนื้อปลานะครับสำหรับผมว่าคลุกแค่นี้ก็พอ ถ้าเกิดว่าคลุกทีละชิ้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นปลาชุบแป้งทอดไปหน่อยนะครับแล้วแต่ความชอบนะครับว่าชอบแบบไหนแบบนี้ก็ได้หรือชุบทีละชิ้นก็ได้ถ้าขยัน เมื่อคลุกเนื้อปลาเรียบร้อยแล้วตั้งกระทะเตรียมทอดปลากันเลยครับ ในระหว่างที่ทอดปลานะครับแล้วก็มาเด็ดใบกะเพราเตรียมไว้ได้เลยครับ ใบกะเพรานะครับถ้าเลือกใบใหญ่ๆได้มันก็จะสวยงามนะครับนี้แล้วแต่ว่าเราได้ใบกะเพรามามากน้อยแค่ไหนบางใบก็เล็กติ๋วหนึ่งก็เด็ดเป็นช่อเลยแล้วกัน เนื้อปลาทอดได้ที่แล้วนะครับเอาเนื้อปลาขึ้นดีกว่า เนื้อปลาตอนนี้ค่อนข้างจะเกรียมกรอบเลยทีเดียวนะฮะเหลืองเกรียมเกือบไหม้กำลังอร่อยเลยนะครับเอามาทำเป็นผัดมันจะได้ไม่หายกรอบง่ายๆเพราะฉะนั้นตอนนี้เมื่อปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาเริ่มตำน้ำพริกกันเลยครับ จากการตำน้ำพริกนะครับหอม กระเทียมแล้วก็พริกแดงชี้ฟ้า สำหรับตรงนี้นะครับก็แล้วแต่สูตรเลยบางคนก็จะใส่พวกข่าอะไรด้วยนะครับก็แล้วแต่ว่าจะใส่แบบไหนก็จะได้กลิ่นของน้ำพริกไปอีกแบบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าง่ายๆหอมกระเทียมพริกแค่นี้ก็แบบเบสิกที่สุดแล้วครับแล้วเมื่อตำน้ำพริกเรียบร้อยแล้ว ก็จัดการมีน้ำล้างครกไปด้วยเลยครับเพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราจะได้เอาน้ำนี้ไปผัดมีรสชาติยิ่งขึ้นนะครับ ผมใช้น้ำมันเดิมไปเลยนะครับเพราะว่าน้ำมันก็จะยังร้อนอยู่แล้วก็เราจะได้ผัดพริกกันต่อได้เลยครับ ผัดพริกจนเริ่มหอมเรียบร้อยแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บครับ ตามด้วยน้ำปลา แล้วก็น้ำล้างครกที่เตรียมไว้เมื่อกี้ครับ ผัดไปสักครู่นะครับพอน้ำเริ่มเหือดแล้วก็ตามด้วยใบกะเพราได้เลย แล้วก็เนื้อปลาทอดเป็นอย่างสุดท้าย และจะผัดไม่นานมากนะครับเพื่อที่ว่าเนื้อปลาเนี่ยจะได้ยังกรอบอยู่ก็ไม่ต้องเอาน้ำเยอะนะครับรีบตักขึ้นมาได้เลยแล้วก็จัดจานครับ ได้มาเรียบร้อยแล้วครับสำหรับปลานิลทอดผัดกะเพราเมนูทำง่ายๆนะครับเมนูเขาเรียกว่าสิ้นคิดแต่ผมว่าไม่สิ้นคิดนะอันนี้ก็น่าจะอร่อยอยู่เหมือนกันแล้วก็ถ้าหากว่าใครอยากจะให้ปลามันกรอบๆนะครับจริงๆอาจจะไม่ต้องเติมน้ำก็ได้ผัดไปแล้วก็รีบใส่ปลาเลยไม่ต้องเติมน้ำปลาก็จะได้ยังกรอบอยู่นะครับ น่าอร่อยเลยทีเดียว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยเมนูง่ายๆครับลองทำกันดูได้เลย และต้องขอขอบคุณปอเจริญฟาร์มฟาร์มสตอรี่แล้วก็อาควาช็อปครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆเมนูดีๆสำคัญที่สุดพันธุ์ปลาดีๆมาให้เกษตรกรไทยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วย ขอให้ทุกท่านมีความสุขและก็สุขภาพดีลุงน้ำทำครัวสวัสดีครับ